จริงแล้วก็จับใหม่ใช่ป่ะ
ครับ เออ
เริ่มแล้วครับเดี๋ยวแป๊บไปบ้านแป๊บนึงนะ
โอเค
ครับ
ได้ยัง
ได้ได้ครับ
เหมือนอยู่ไกลเลยเนาะ
อ่าครับ ก็สวัสดีครับผม
ไปบ้านแป๊บมึงไม่ต้องเอาลูกไปหรอกเออ
เจอกันอีกแล้วครับกับอีสานคักโพดเปตองครับ
กลัวไม่มา
นี่เรามาอยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ
เฮ้ยไม่ให้ไปให้เขาใหม่เลย
ต้องกลัว
เข้าจังซี่ดิ
เป็นการแข่งขันเปตองถอนทัวร์
เดี๋ยวเดิมพัน
<laughs>
ไปต้องเดิมพันรอบชิงชนะเลิศ
ครับ นี่ก็นัดชิงแล้วครับผมนัดชิงแล้ว ป๋าหวานเข้ามาคุมแก่นได้สวยป๋าปีเข้ามาโซะไอ
เอาเอาพอแล้วคุณหมดแล้วพอแล้ว
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนครับ
เขาเล่นสองใบ
สองลูก
โอ้ สองเมตรเหรอ
อืม
แม่โทษทีจะเล่นสามซะแล้วนี่
ไอ้ยะ
เอาครับผม
ขนาดเล่นยังไม่รู้นะครับว่าเล่นกี่ลูกครับ
ต้อง ลองมือตีครับต้องมือตี
ยังงงอยู่นะครับ
เอาอย่างเดี๋ยวติดพวกผมแซวเลย
ยาวครับอาจารย์ยาวมือตีแห่งคลองสามของเราครับ
เนี่ย
เข้าวงแล้ว
ยังไม่บอก
ตีโดนนับหนึ่งตีติดนับสาม
เดี๋ยวผมไปดูอาจารย์ก่อนเถอะ
เต็มใบ
อ่าได้แล้ว
โอ้ยยังไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับอย่า
ฮะ
ยัง
อย่าอย่า
น่าจะยังนะครับผม
อย่ามึงจะมาหลอกจอร์จไม่ได้หรอก
มึงอย่ามึงอย่า เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีราคา
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
จะไปมาเลย
เข้าแท็กเลยครับผม ก็ใช้สกอร์เจ็ดแต้มเกมครับ
ไอ้ยาจะตามไปหา
ใครชนะก็ได้เป็นแชมป์ในรอบนี้ไปครับ
สวย
สวยงาม
สวยงามสวยงาม มีอาจารย์ตี
พี่สิทธิ์ครับ
แก่นนะกระเด็นไปหาเรา
พี่สิทธิ์นี่ก็มือตีระดับต้นๆของคลองสามครับติดด้วย
ให้มันออกไปเลย
เข้าตรงเลยดีกว่าเนี่ย
โอ้โหครับสองแต้มครับ
ไม่ให้ ไม่ไม่ไม่ซ้ายขวาเลยนี่ว่า
หวานหมดยังยัง
ใครเป็น เอฟ ซี พี่สิทธิ์ก็สามารถเข้าไปกดไลค์ได้นะครับผม มีคลิปพี่สิทธิ์ให้ดู เยอะแยะ ครับผมพี่ยาวของเราอาจารย์ยาวตีเฉียดไปนิดเดียวครับ ยาต้องเข้าคุมให้อยู่ครับ สองแต้มอยู่ครับผม
สองแต้มครับ
โอ้ โห
ลูกไปยังไงครับเขาอยู่ในโซนเอสิบสิบ
ไม่เป็นไร ป่าหวานครับป่าหวาน
เรื่องเข้าโซนขอให้บอก
โซนหมดแล้วเนาะเออก็ตีรับหมดอ่ะ
ยังครับยังครับยังอยู่แค่สองแต้มครับผม
เพราะมันโซนอ่ะ
ยังอยู่แค่สองแต้ม อ
เอ๊ะผ่านไปลูกนี้เกือบจบ
ืม พี่ จอร์ดครับผมต้องตีลูกซ้ายมือ ของภาพครับ ถ้าตีโดนนับสี่ถ้าตีติดนับห้าครับ
จะไปมาเลหรือว่าจะไป สิงคโปร์ครับ
เต็มไหมอุ้ยข้ามไปนิดเดียวครับต้องตีซ้ำแล้วครับผม ลูกนี้น่าจะโดน
ตรงนี้
เสียบคอห้าแต้มครับผมโอ้โหได้เป็นกอบเป็นกำเลย เอาครับผมไม้แรกก็ได้ไปห้าแต้มครับ เอาใหม่ครับผม ป๋าหวานจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่น ก่อน ก็ใช้สกอร์เจ็ดแต้มเกม ป๋าหวาน ดรอปมา สวยงามครับโอ้โห สมกับผ่านเข้ามาชิงได้ ป๋าหวานเข้าป๋าปียังเข้าไม่เปลี่ยนครับอ้าวเอาแล้วครับเข้ามาคุมได้สวยครับผม พี่ยาวครับพี่ยาวหรืออาจารย์ยาวแห่งคลองสามครับผม มือตี คู่นี้ พี่ยาว มักจะคู่กับพี่หามครับพี่หามรามา วันนี้มาเป็นมือตีครับ เอาครับ ตีโดน นับสองตีติดนับสามครับ นี่นี่เอาเหมือนกันครับเอาเหมือนกัน เอาเหมือนกันดูภาพช้า โอ้โห ดูการออกมือก็รู้ครับผม ป๋าหวานครับตอนนี้สองแต้มอยู่นะครับป๋าหวานอ่ามาตัดแล้วครับ พีสิทธิ์น่าจะตีเปลี่ยนครับตีโดนนับหนึ่งตีติดนับสอง อ่าพีสิทธิ์ ข้ามไปนิดเดียวครับต้องตีซ้ำครับ อ้าว ตะเปลี่ยนครับผมเปลี่ยน เปลี่ยนครับเปลี่ยนยาต้องเข้ามาเปลี่ยนครับ ตอนนี้ก็ตามหลังเขาอยู่ห้าต่อศูนย์ครับผมศูนย์ต่อห้า ครับ ก็ แข่งขันออกกำลังกายยามเย็นครับที่ สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษาสี่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีสวยงามครับโอ้โหดรอปถึงแก่นเลย เอาครับ ขึ้นอยู่กับพี่จอร์จครับ มือกันมาเป็นมือตีแล้ว เมื่อกี้ก็ตีติดไปนับห้าแต้มมันตีซ้ำ โอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับผมถ้ายาเข้า เปลี่ยนลูกนี้ ก็มีสิทธิ์ได้แต้มครับเพราะว่า พี่จอร์จจะต้องกลับมาตีอีกเหมือนเดิมครับ ยาต้องเข้าให้เปลี่ยนครับผมถึงจะมีสิทธิ์ ที่จะไปต่อ drop มาสวยงามไหมเอาแค่เปลี่ยนครับผมเปลี่ยน อ่าพี่จอร์จครับพี่จอร์จ อยากจะตีเลยนะครับผม อ่าตีไม่ได้ครับเพราะว่า อาจารย์ยาวยังเหลืออยู่หนึ่งลูก ไม่งั้นละโดนไล่
ไม่ได้ มันผิดเขาตีรับเยอะ
ต้องเข้าคุ้มครับผม อ่าสวยงามครับเปลี่ยนครับผม อ้าวขึ้นอยู่กับอาจารย์ยาวครับ ตีโดนนับหนึ่งตีติดนับสอง แกนมีสิทธิ์เคลื่อนโอ้ย เสียอีกหนึ่งแต้มครับ
จริงๆเขาตีดูแล้วแก้ตีผิดเพื่อให้เข้าหก
เอาครับผม
เขามีแผน ไม่งั้นจะเป็นอาจารย์ของแน่
เอาครับ ระยะค่อนข้างที่จะไกลครับผม
เฮ้ยเกมทีมผมก็มีแข่งนะ
ประมาณสักสิบเมตรได้
ท่ออะไรไม่เอาเลย
ก็ ตอนนี้ก็นำออกนำไปเป็นหกต่อศูนย์ครับผม เมื่อกี้อาจารย์ยาวตีพลาดไปเสียหนึ่ง
เรียร้อยหยกเออกี่ใบเขาเลยว่า แต่เกมเก็บลูกเลยเขาก็เก็บไปแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เอาครับ
ไม่เก็บเก็บได้ไงบ้า
โอ้โห
เข้าถึงเข้าถึง
เติมผ่านเหลือสองใบไม่ได้
สวยงาม
สุด
หลุดไหม
หยุด
เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนพูดเล่นเปลี่ยน
เฮ้ย
ความเป็นเซนอาจารย์เถียงอีก
โอ้ยลูกนิด
เถียงสิ
นี่กระเป๋าใครอ่ะ
ได้
โน
อาจารย์หน้าบ้านกับไปเริ่มแย่ผมว่าเอาดูว่าไม่เปลี่ยนเลย
มาครับผมเปลี่ยนครับผมเปลี่ยน
ไม่ใช่ไม่ได้เดินไปดู
เปลี่ยนคุณเปลี่ยน
ดูแค่นี้
ป๋าหวานครับดรอปเข้ามาไฟกระพริบเลยเมื่อกี้นี่คนมีไฟครับคนมีไฟ
โอ้ย
ดีเหอะ
เดี๋ยวพี่จอร์จเฮ้ยเจอพี่จิตเขายาก
เขาออกมาแล้ว
ระวังกล้องแตก
เอาครับ ขอแค่แต้มเดียวครับผม พิสิทธิ์น่าจะตี เต็มใบครับผมเกมคาอยู่นะครับ
ยังยังยัง
ตกหน้าลูก
เอาขึ้นอยู่กับยาครับผม
ถามว่าเข้า ไฟฟ้าข่าวอย่างเงี้ยโอ้โหโอกาสเกมมีสูงเลย
นั่นเขาตีตรงนี้จริง
แต่คือถ้าเราคาสองไปโอกาสเปอร์เซ็นต์ยังดีกว่า ราคาไม่ขาย
คือเก็บ
แล้วมีผมอยู่ไม่ใช่เขียน
เราสองกูสอง
โอ้ติดมือ
เข้าเช้าใช่ไหม
เรามาเบียดลูกเราอะชนลูกเราก็
เข้าเข้าบ่าย มึงเปลี่ยนกะมึงหักกะ
เข้าบ่ายแล้วออก
ออกสี่ทุ่มไม่ออกห้าทุ่ม
สวย
เออสองคะแนน
เอาวัน
สองอะไรยังไม่เปลี่ยนสักใบเลย
เปลี่ยน
เปลี่ยนดิลูกล่างมันเปลี่ยน
เปลี่ยนลูกไหนเล่า
ลูกล่างเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนครับผมต้องเรียกมือตีมา
ถ้าเป็นผมวันแล้วผมไล่ไล่คนออกหมดเลยออกไป มาเลย
ครับนี่ต้องลูก
แล้วบอกว่ารัวได้
ฝั่งขวาด้านขวานี่ครับยังได้อยู่ พี่ยาว น่าจะเข้าว่างั้น
ชนแล้ว
อ้าว
สอง
ตีเปลี่ยน
สองไหม
สองสิ
ตีเปลี่ยน
ไม่สองรอสองครับ
สอง กี่กี่เซนเซนหนึ่งป่ะ
สองสอง
ฮะ สองเลยอ่ะ
สองสองยังไงสองตีเปลี่ยนตีไล่แต่สองเซนเรียบร้อย
ตีเกมเนี่ย
เนี่ยสอง
เนี่ยได้สอง
เออ
ไม่รู้ตีก่อนเดี๋ยวค่อยวัด
ตีไป
เออตีไปก่อนตีไปก่อนเพื่อความบันเทิงจิบไปก็ได้
ความบันเทิงว่างั้น
เดี๋ยวจอร์จมันก็ไล่หมดเลย
โอ้โห พี่จอร์ดว่าไง
มามาไล่มามามาไล่
วัดวัดวัด
วัดทำไมเราเราได้เนาะ
มา
ก็เขาจะวัดเลยเขาไม่ยอมเลย
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
โอ้โหหนู
วัด
มันมาเดี๋ยวก็รู้
ยังไงครับจะเกมหรือไม่เกมครับผมขึ้นอยู่กับมือวัดครับ
มันมาที่ไหนล่ะ
จะออกบนหรือล่าง
น่ะเซนหนึ่งนั่น
อ่ามือสั่น เอาครับ
อะไรหนู
ครึ่งเซน
แหมเขา
ถึงเซนเอาครับเป็นการจบเกมไป
มึงวัดแล้วมันได้มัน
ตะกี้มันสองเซนเลยนะใช่ป่ะตะกี้มันสองเซนอ่ะ
ยังไม่จบอ๋อพี่ยาวยังเหลืออยู่หนึ่งครับผม
มาสองเซน
เกมคาอยู่
ถ้าถ้าเซนเดียวอ่ะเปลี่ยน
ไม่ใช่ เออถ้าเซนเดียวเปลี่ยน
พี่ยา
ต้องเคาะใหม่ครับผมต้องเคาะใหม่อาจารย์ต้องทำตรงๆ
พี่วาไม่เปลี่ยนผม สองวันอะ ไล่ออกไปให้หมด
ก็สอนให้คนทำช่วยแหละ
แล้วใครสอนผมมา
โอ้ยเอาแล้ว
เปลี่ยน
เอาแล้วพี่จอร์ดพี่จอร์ดเหลืออยู่สองลูก
ตีเกม เอาไว้ใช้คนอื่น
เอาเหรอ
กระสุนครับ
เออ ไอวิชาเนี้ยไว้ใช้คนอื่น
เวลาเราวัดอะวัดลูกเราอะวัดตึงๆเวลาลูกเขาอะให้กดกด
สอนผมมา เอ้
เราลงล่าง
ยอาจารย์เลยอาจารย์เลย
เอาเนี่ยครับผม
ก็สอนทุกอย่างเลย
ไอวิชาเนี้ยเอาไว้ใช้นอกสำนักอย่ามาใช้ในสำนัก
อ่า
คุยจานนะแต่ถ้าครึ่งเซนเนี่ย
เอาได้จ้า
จับตลับเมตรแล้วกด
อะไรอะไรทั่วออกทั่วทั่วประเทศเลย
โค้งๆ กดโค้งๆขึ้นมา
มาครับ
โอ้โห
พี่จอร์ดพี่จอร์ดตีเกมอย่างเดียวอ้าว
ไม่เป็นเลย
จะตีสองลูกเลยเหรอ
เอาครับ เกมจะยืดเยื้อไหมครับขึ้นอยู่กับลูกนี้
ไม่กินอาจารย์
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
โอ้
เอาครับไข่แตกแล้วครับผมอาจารย์ขึ้นมาหนึ่งต่อหก เอาครับมาชมกันต่อครับผมเมื่อกี้นี่อาจารย์ยาวได้มาหนึ่งแต้ม ตามมาห่างๆเป็นหนึ่งต่อหกครับ ทีมปาวานขึ้นนำอยู่
ทั่วโลกด้วยได้ทั่วโลกด้วยเนี่ย
พี่หวานขึ้นไปหน่อย
จอร์จ ทั่วโลกจะได้รับรู้นะเว้ยเขาถ่ายแล้วยูทูบ
มา มาครับผม
ทั่วโลกจะได้รับรู้นะแม่
ขึ้นไปหน่อยพี่หวานอ๋อนั่นแหละ
ตรงไหนดีนี่เหรอ
เออ
เอาครับผม
เอ๊ะเฉพาะ
ระยะประมาณเก้าเมตรได้
รู้เฉพาะในคลองสามไม่ใช่ว่าที่เขารู้กันทั่วโลกนะเว้ย
ป๋าปี <laughs> ป๋าปีเบาไปแล้วครับผม
สู้หน่อยดิสู้ สะอาด
โดนคดีกันทั้งหมดเลย เหมือนลุงพล
มาครับผมมามาครับ
ถ่ายออกมาเหมือนสบาย
มา ป๋าหวานจะเข้าเปลี่ยนไหมป๋าหวาน drop มาได้สวยครับผมเปลี่ยน เอาแล้วครับขึ้นอยู่กับป๋าปีครับจะเปลี่ยนไหมป๋าปีจะเปลี่ยนไหม ป๋าปี ยังไม่เปลี่ยนครับผม ยังไม่เปลี่ยน อาจารย์ยาวเข้าวงแล้วครับอาจารย์ยาวเข้าวง
มึนทำเป็นมึนโยนเลือกเสียเลย
อาจารย์ยาวเข้าวง ยาวจะยิงเต็มใบครับสองแต้มติด
ตบมือ
เอาแล้วครับสามสามแต้มครับไม่ใช่สอง สามครับผมเอาแล้วสนุกแล้วครับ อ่า มาช้าแต่ยังมาป่าหวานเข้ามาเปลี่ยนลูกยังเกมคาอยู่ครับ
บางที่ วี ไอ พี ครับ
พี่ยาวต้องตีอย่างเดียวครับไม่มีอะไรเสีย เต็มไหม เอาครับไปฮะ
เฮ้ยพวกมึงหัวเราะอะไรกัน
กดดันไปหายาครับ ยาเราต้องตีครับผมลูกนี้เกมคาอยู่
มือขวาตีไป คือทำให้มือขวาแรกใจอยู่ต่อหายใจ
ลูกนี้เกมคาอยู่ครับ ต้อง พิถีพิถันหน่อยครับลูก สำคัญครับลูกนี้ เต็มใบ เกมคาอยู่จะเกมไหมครับขึ้นอยู่กับลูกนี้ จบเกมไปครับจุดเดิมครับผมก็ทีมป๋าหวานเป็นฝ่ายชนะทีมป๋าปีไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อหนึ่งครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม
ที่เดิมเนี่ยสองลูกเลย